โฆษณาชวนเชื่อเสนอเงินด่วนกู้ง่ายอนุมัติเร็วโดยเสนออัตราดอกเบี้ยต่ำไม่ตรวจสอบเครดิตบูโรเป็นข้อเสนอจูงใจของขบวนการปล่อยเงินกู้นอกระบบที่แฝงตัวอยู่บนโลกออนไลน์และมีเป้าหมายหลอกล่อเหยื่อให้เข้ามากู้เงินด้วยข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ โดยเฉพาะผู้ที่ร้อนเงินหรือต้องการเงินก้อนใหญ่ในเวลาเร่งด่วน เช่นนายชลการประกอบเพชรที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพกลุ่มหนึ่งที่มีการตกลงทำสัญญาเงินกู้ผ่านช่องทาง Facebook
ลองหาดูใน Facebook ดูครับว่าพอจะมี ใครที่เขาให้พอกู้เงินได้อะไรเงี้ยน่าจะมีผมคิดว่าอย่างนั้น พอเปิดไปปุ๊บมันก็ไปเจอหน้าเพจที่ว่าเป็นเกี่ยวกับพวกเงินกู้นอกระบบ ผมก็เลยคลิกเข้าไป คลิกไปแอดเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ จู่ๆพวกที่ว่าเขาให้กู้เนี่ยเขาก็ เด้งขึ้นมาในมือถือเลยครับขอเป็นเพื่อนใน Facebook แล้วก็คุยกันเรื่องเงินกู้เนี่ยครับ เขาถามว่าจะกู้ประมาณเท่าไหร่ผมก็ถามว่า เงินเดือนเท่าผมเนี่ยกู้ได้สูงสุดเท่าไหร่ เขาก็บอกยอดมาได้ไม่เกิน 20,000 พอดีผมต้องใช้เงินมากกว่านั้นก็เลยแบบประมาณว่ากู้ไปพูดคุยกันประมาณ2 เจ้าอย่างเงี้ยครับ
เมื่อตกลงเงินที่จะขอกู้ตัวแทนแหล่งเงินกู้นอกระบบออนไลน์ได้ติดต่อขอเอกสารสำคัญของนายชลการประกอบด้วยสำเนาบัตรประชาชนเลขบัญชีและเงินมัดจำวงเงินกู้ โดยหลังจากส่งเอกสารและเงินค้ำประกันไปครบถ้วนนายชลการถูกตัดขาดการติดต่อกับตัวแทนเงินกู้นอกระบบทันที
เขาก็ขอเอกสารขอหลักฐานอะไรเงี้ยขอเป็น บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน เลขที่บัญชีขอสถานที่ทำงานอะไรเงี้ยครับ ผมก็ให้เขาไปแต่พอส่งเอกสารอะไรเสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่าขอเป็นเงินมัดจำล่วงหน้าก่อนสักก็ไม่มากบางเจ้าก็ 2,000 บางเจ้าก็500อะไรเงี้ยครับผมก็เลยเลือก ที่ที่มันถูกที่สุดผมโอนเงินค่ามัดจำหลังจากนั้นมาสักพักครับปิดเฟซหนีผมไปเลย
ความเสียหายครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของนายชลการที่เขายอมรับว่าเกิดจากความประมาทและร้อนใจเพราะต้องการเงินมาช่วยแก้ไขสถานการณ์ในครอบครัวแต่กลับถูกซ้ำเติมจากมิจฉาชีพที่หากินบนความเดือดร้อนของผู้อื่น
มันไม่มีจริงอะครับมันมีแต่พวกหลอกลวงทั้งนั้นเลยเพราะว่าคงไม่มีใครปล่อยกู้โดยที่ว่า ไม่เห็นหน้ากัน ไม่ได้หลักฐานไม่รู้จักพื้นที่ทำงานอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ อย่าไปหลงเชื่อคนพวกนี้ครับ ต้องการเงินไปช่วยเหลือครอบครัวครับคือครอบครัวแบบมีวิกฤตเรื่องเงินเนี่ยครับก็เลยว่าอยากจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระพี่น้อง แต่พอเจอแบบนี้เสียใจมากๆนะครับวันนั้นคือว่าทั้งไม่ได้เงินและยังไปเสียเงินอีกแทนที่จะเอาเงินตรงส่วนนั้นอะที่ว่ายังจะพอช่วยเหลือได้น่าจะมาช่วยเหลือก่อนดันเอาไปให้คนอื่นเขา หลอก เสียทั้งเสียความรู้สึกทั้งเสียใจครับว่า เราโง่เองนี่แหละ
ความเสียหายของนายชลการเป็นหนึ่งในรูปแบบการหลอกลวงของมิจฉาชีพแก๊งเงินกู้นอกระบบที่หลอกให้โอนเงินประกันแทนการใช้เครดิต ซึ่งจากข้อมูลของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอส.พบว่าการส่งเอกสารสำคัญเช่นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัญชีธนาคารอาจถูกมิจฉาชีพนำไปสร้างความเสียหายโดยการใช้เป็นหลักฐานในการทำนิติกรรมอำพรางเพื่อไปหลอกเหยื่อรายใหม่ เช่นการนำเอกสารสำเนาบัตรประชาชนจากเหยื่อเงินกู้นอกระบบไปสร้างเพจขึ้นใหม่เพื่อขายสินค้าปลอมทางแอปพลิเคชัน LINE หรือ Facebook เมื่อมีผู้สนใจมีการตกลงซื้อสินค้าและโอนเงินให้แต่เมื่อพบว่าถูกหลอกไม่ได้รับสินค้าจึงดำเนินการแจ้งความ ทำให้เหยื่อแก๊งเงินกู้ที่ถูกนำหลักฐานไปสร้างเพจปลอมกลายเป็นผู้ต้องหาในชั้นแรกทันที วิธีการนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคของคนร้ายจะทำให้เราไม่สามารถทราบได้ว่าใครคือคนร้ายตัวจริงและถือเป็นความเสียหายในชั้นที่2ของเหยื่อรายแรกที่หลงกลส่งหลักฐานสำคัญไปให้บุคคลแปลกหน้า สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพวุฒิพันธ์เปรมาสวัสดิ์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน